เป็นคริสเตียนไม่ไปโบสถ์ได้ไหม นะครับแล้วก็การมาโบสถ์สำคัญยังไงนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ทั้งหลายขอสติปัญญาที่มาจากพระองค์เพื่อเราจะไม่คิดเองแต่เราจะทำตาม พระทัยของพระองค์ให้สติปัญญากับเราและเราขอพระองค์เอาสิ่งที่อยู่ในความคิดของเราที่ลบใน จะรบกวน ฉกฉวยเอาถ้อยคำไปจากข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยขออธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรา อยู่ในหัวข้อที่บอกว่าเพื่อ เราจะมีคริสตจักรที่ที่ดูแลนะครับแล้วก็มีผู้นำที่รับผิดชอบในการ รายงานต่อพระเจ้านะครับ วันนี้นะครับ ถ้าถ้าพี่น้องมีชีตอยู่หรือว่า ชีตมันน่าจะไปไกลแล้วเนาะเพราะว่าเราครั้งอาทิตย์ที่แล้ว ลงไว้ในไลน์นะครับแต่ว่ารูปรูปภาพน่าจะแซงไปหมดแล้วนะใครมีชีตอยู่นะครับถ่ายรูปแล้วก็เอาแชร์ลงไลน์ให้พี่น้องนะครับ ถ้ามีมีอยู่ก็เอาไว้ดูตัวเองได้เลยนะครับเอาล่ะผมจะพูดสรุปรวมๆไปเลยนะครับ โอเคพี่เอกแชร์ไปในไลน์นะครับ ผมจะพูดสรุปรวมประเด็นที่สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าเราจะมาตอบนะครับ แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปดในประเด็นเดียวกันก็คือว่า เมื่อเราเข้ามาร่วมในคริสตจักรท้องถิ่นเนี่ยนะครับ พระเจ้าก็จะพัฒนาคุณลักษณะชีวิตของเรานะครับพัฒนาตัวเราเมื่อเราก่อนที่เราจะเข้าโบสถ์เราก็เป็นตัวของเราเองเป็นตัวของตัวเองนิสัยของเราเองนะครับเมื่อเราได้ร่วมกับคริสตจักรเราเข้ามาในโบสถ์เนี่ยนะครับพระเจ้าก็จะตัวเราเองก็จะถูกพัฒนา ลักษณะชีวิตของพระเยซูคริสต์ในตัวเรามากขึ้นนั้นการมาเป็นคริสเตียนเนี่ยนะครับไม่ใช่การมาเพื่อจะขอบางคนก็จะผิดฉันมามาเชื่อพระเจ้าเพราะว่าฉันแค่จะขอ จะมาอธิษฐานแล้วก็เพราะว่าทุกวันนี้ระหว่างข่าวประเสริฐกันแค่แบบ หายโรคอ่ะผมเจอผมเจอข้อความใน เฟซบุ๊ก ใน TikTok อ่ะชวนมามามารักษาโรคมารักษาโรคมาคือมันมันมันก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่สามารถประกาศได้แต่ว่าประเด็นหลักๆคือบางคนรักษาโรคแล้วก็ เอ่อ ก็จากไป น้อยน้อยมากนะน้อยมากที่แบบรักษารักษาแล้วแล้วอยากจะติดตามพระเยซูอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในข่าวประเสริฐเนี่ยเราก็ประกาศแต่ว่าโดยลักษณะโดยหัวใจหลักแล้วเนี่ยนะครับใน ตั้งแต่เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบสาม สิบสี่ ฮีบรูบทที่หกข้อหนึ่งนะครับก็จะพูดถึงเรื่องว่าพระเจ้าจะพัฒนาลักษณะชีวิตของพระเยซูคริสต์ในตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มาโบสถ์เราก็จะไม่ถูกเปลี่ยนธรรมชาติ เราก็จะไม่ถูกเปลี่ยนธรรมชาติโดยหลักการที่ เราเข้าใจกันก็คือว่าถ้าเราอยู่ในสังคมแบบไหนอยู่ในสังคมแบบไหนนะครับถ้าอยู่ในสังคมที่ สำเร็จเทเมาก็ก็หนีไม่พ้นการแบบนั้นนะครับสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยนะครับผมอยู่แฟลตแถวดินแดงที่กรุงเทพโตมาแถวนั้นนะครับก็ บันไดหน้า ก็ ผมอยู่ชั้นสี่เลยบันไดหน้าก็ยาเสพติดบันไดหลังก็ยาเสพติดแล้วทุกชั้นก็มีการพนันนะครับตอนนั้น น่าจะเป็นเด็กแค่อายุประมาณห้าขวบหกขวบนะแต่รู้แต่รู้ว่า ตรงนี้เขาก็สูบกัญชาตรงนี้เขาก็ฉีดเฮโรอีนตรงข้างหน้าเขาก็ตรงกลางเขาก็เล่นไพ่กันเล่นไฮโลกันนะครับแล้วก็บันไดหน้าก็จะเป็นคือลงทุกชั้นอะเวลาลงแบบจะมีที่พักนะทุกชั้นมียาเสพติดทุกชั้น ย่าผมก็เลย พาย้าย ผมเป็นผมเอ่อเป็นเด็กที่ย้ายบ้าน ทุกเดือน <laughs> เท่าที่จำความได้นะครับผม ย้ายมาสามสิบกว่า จนโตป่านนี้ย้ายมาสามสิบกว่าที่แล้ว <laughs> ตอนเด็กๆนี่ย้ายทุกเดือนนะเพราะว่า ออกจากชุมชนนี้ไปอยู่ชุมชนหนึ่งไม่ดีออกจากชุมชนนี้ไปอยู่ชุมชนหนึ่งไม่ดีออกจากชุมชนนี้คือพยายามย่าพยายามเอาหนีจากยาเสพติด ผมเป็นคนผมเลยเป็นคนไม่ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่อ่าบล็อกเด้งไม่เป็นนะครับ พื้นฐานมากเลยนะ พื้นฐานมากเลยนะพวกนี้คือแบบแต่ว่าไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะ แค่จะแค่จะบอกว่าไม่ใช่คนดีครับแต่ว่าถ้าเราอยากอยากเปลี่ยนตัวเองอยากเปลี่ยนเนี่ยสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก่อนคือเอาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมก่อนนั้น ในคริสตจักรเนี่ยก็จะเป็นสภาพแวดล้อมอีกแบบหนึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่มีพี่น้องที่ ค่อยๆพัฒนาคุณลักษณะชีวิตไม่ได้บอกว่าทุกคนดีหมดนะครับแต่ว่าเราเราจะค่อยๆแตกต่างจากโลกอ่ะ ในโลกในสังคม เลิกงานก็ทำไมครับผม เลิกงานก็ก็กิน เลิกงานก็ก็เที่ยวไม่มีอะไรอื่นแต่พอมาเป็นคริสเตียนปุ๊บเลิกงานทำไมครับเดี๋ยวบางทีมีสามัคคีธรรมบางทีมีไปเยี่ยมพี่น้องบางทีมีอธิษฐานบางทีเรามาอ่านพระคัมภีร์คือ คือรูปแบบมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับนั้นชีวิตจะค่อยๆถูกเปลี่ยน ถ้าเป็นคริสเตียนแล้วมาโบสถ์ชีวิตจะค่อยๆถูกเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเดิมเราอยู่ในสังคมโลกที่ทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ นะครับกินเหล้าเป็นเรื่องปกติดูดบุหรี่เป็นเรื่องปกติเที่ยวเป็นเรื่องปกติ สังคมเตมาเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติทุกอย่างเลยแต่พอเราพระเจ้าจะเปลี่ยนคุณลักษณะของคริสเตียนเนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ เอาหน้าอาจารย์เป็นสังคมบอกมันก็เราก็เป็นสังคมแบบคนจะเข้าใจเราเองว่าอ๋อเราไม่ นะครับเพราะฉะนั้นคุณลักษณะจะถูกสร้างเมื่อเราเองมาในคริสตจักรของพระเจ้าแล้วก็เราจะผมพูดรวมไปเลยนะครับประเด็นที่สี่ ห้า หก เจ็ดเราจะรับการฝึกฝนในการที่เราจะรับใช้พระเจ้าในคริสตจักร นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมาในมาในคริสตจักรเนี่ยเราจะได้รับการฝึกฝน พระเจ้าใส่ของประทานบางอย่างหรือว่าในตอนที่ไม่เป็นคริสเตียนเราใช้คำว่าศักยภาพหรือว่าความสามารถพอมาเป็นคริสเตียนเราใช้ภาษาคือของประทาน นะครับพระเจ้าใส่ของประทานบางอย่างมาเพื่อให้เราใช้ให้เกิดประโยชน์ กับ พันธกิจกับอาณาจักรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาของประทานหรือความสามารถเราไปใช้กับโลกก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้าเราไปใช้ในการทำมาหากินแต่ว่า สิ่งที่เมื่อเราเข้ามาในโบสถ์ปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับการพัฒนาพัฒนาในบางบางเรื่องบางอย่างเพื่อให้เราทำไมครับ สิ่งที่เรามีเนี่ยทุกคนมีความสามารถบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนะครับไม่ได้แปลว่าคุณทำอาหารไม่ไม่อร่อยแล้วคุณรับใช้พระเจ้าไม่ได้ไม่ได้แปลว่าคุณร้องเพลงไม่เพราะแล้วคุณรับใช้พระเจ้าไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าคุณเล่นดนตรีไม่ได้แล้วคุณรับใช้พระเจ้าไม่ได้นะครับไม่ได้แปลว่าแบบนั้นแต่ว่าเมื่อเราเข้ามาในโบสถ์ปุ๊บเนี่ยจะมี ทุกคนมีความแตกต่างในความสามารถในของประทานนะครับบางคนมีของประทานในการหนุนใจ นะครับบางคนมีของประทานในการตักเตือนนะครับคริสตจักรก็มีคนที่ต้อง เตือนกันบอกกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพอจบแล้วเราจะน่าจะปีหน้าแล้วนะครับเพราะว่าจบเรื่องนี้ปุ๊บก็จะเป็นเรื่องสาวกแท้นะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการสำรวจดูของประทานแล้วก็พัฒนา นะครับ เพราะเมื่อเรามาในคริสตจักรเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้รับก็คือเราจะได้รับการพัฒนา พัฒนาของประทานพัฒนาสิ่งที่เราเอง พระเจ้าใส่มาให้เราแล้วก็ได้ใช้ออกไปนะครับผมไม่รู้ว่าบทอื่นเป็นยังไงแต่ว่าที่นี่นะครับใครมีความสามารถอะไรใครเป็นอวัยวะอะไรก็ควรจะทำให้นะผมใช้ให้ให้ทำไม่มีใครไม่มีใครสมบูรณ์ไม่มีใคร perfect นะครับแต่ถ้า ได้ทำแล้วจะค่อยๆรับการพัฒนาขึ้น เมื่อก่อนครูแอมไม่มาไม่ได้นินทานะครับเมื่อก่อนครูแอมร้องเพลงเพี้ยนมาก แต่ผมรู้ว่าเขานำนมัสการได้ ก็เลยเริ่ม ให้เป็นต้นเสียงก่อนเป็นอยู่ยาวๆเลยประมาณปีกว่า แล้วก็ผมก็สังเกตว่าเออเสียงเขาก็เริ่มปรับได้แล้วเริ่มปรับได้นะครับแล้วก็พอขึ้นมานำนมัสการคือผมพูดกับผู้นำนมัสการพูดกับทีมเสมอๆว่าคนที่ร้องเพลงเพราะอาจไม่ใช่คนนำนมัสการได้ นะครับเสียงดีอาจนำนมัสการไม่ได้ก็ได้เพราะว่าเสียงนำพระเจ้าไปแล้วโชว์ไปแล้วนะครับเพราะเขาอาจจะเหมาะไปเป็นนักร้องแต่ไม่เหมาะเป็นผู้นำนมัสการ นะเพราะฉะนั้น ก็ก็จะถูกมองเพื่อเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นพระพรกับพี่น้องในคริสตจักรนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาร่วมกันเนี่ยนะครับพระเจ้าต้องการให้เราอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนนะแล้วก็มีการสามัคคีธรรมที่ลึกซึ้งนะครับผมไปข้อที่เก้าแล้วนะครับ ข้อที่ข้อที่เก้า เมื่อเราร่วมกันและรับใช้พระเจ้าด้วยกันนะครับเราจะมีความสัมพันธ์เดี๋ยวกลับมาข้อแปดเราจะมีความเราจะมีความสัมพันธ์ที่ เหมือนอวัยวะที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็เชื่อมต่อประสานกันได้ดีขึ้นหรือว่า เป็นชุมชนเมื่อเราเข้ามาในคริสตจักรท้องถิ่นเนี่ยจะมีความ ลึกซึ้งในความเป็นพี่น้องในความเป็นครอบครัวนะครับถามว่าทำไม โบสถ์จะต้อง จัดให้มีเวลาใช้เวลาสามัคคีธรรมด้วยกันสักครั้งหนึ่งนะเช่นอาทิตย์ที่ผ่านมาเราไปรีทรีตเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเมื่อพี่น้องได้ได้อยู่ด้วยกันได้ใช้เวลาด้วยกันได้ สนิทสนมกันมากขึ้นก็จะมีความเป็นเป็นพระกายที่มีความลึกซึ้งมากขึ้นเพราะฉะนั้น การต้องบอกอย่างนี้ครับพอเราเป็นผู้เชื่อพอเราเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะไม่หนีไปจากเราเลยคือมารซาตาน วนเวียนอยู่รอบข้างเมื่อไหร่ที่เราอ่อนแอเมื่อไหร่ที่เราอ่อนกำลังมันก็พร้อมจะ ดึงกลับ และทำลาย เพราะฉะนั้นการเข้ามาในโบสถ์จะช่วยให้เราเองเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยครับ อยู่รอดปลอดภัยมีการหนุนใจจากพี่น้องมีกำลังใจจากพี่น้องนะครับเมื่อเราบางทีก็เจอเหตุการณ์ในชีวิตบางเรื่องบางอย่างมันก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมเป็นคริสเตียนต้องเป็นแบบนี้ด้วยทำไมฉันต้องเจอเรื่องนั้นทำไมฉันต้องเจอเรื่องนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับไม่เป็นคริสเตียนก็เจอ ทำไมต้องเจอทำไมฉันต้องมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยไม่เป็นคริสเตียนก็ มีปัญหาครับตอนนี้ แต่ว่าเราก็จะเราก็จะโทษว่าทำไมเป็นคริสเตียนเรามีปัญหาเรื่องการเงินไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับแต่พระเจ้าจะให้สติปัญญากับเราในการแก้ไขปัญหาเรื่อง การเงินแต่ขณะที่รู้ไหมครับชาวโลกเขาพอมีปัญหาเรื่องเงินเขาทำไง ยืมไม่ยืมก็ กู้ แต่ว่าพอเราเชื่อพระเจ้าปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำก่อนคือนั่งลงแล้วอธิษฐาน ใจเย็นๆนิดนึง พี่น้องรู้ไหมผมว่าอาจารย์จิ๋วเนี่ย ธนาคารเนี่ยขอให้กู้เลยครับ ส่งโทรส่งเอกสารมาถึงบ้านโทรศัพท์มาตาม คือขอให้กู้เลยนะแต่เราไม่เอาเราไม่ยุ่งเราไม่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 กู้เลยคือไม่มีก็ไม่กิน กินน้อยลงเที่ยวไม่ไม่คือแบบไม่ ไม่มีหนี้ดีที่สุดเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นอ่าช่วงนี้ก็บอกว่าเราขายของไม่ดีแต่เราไม่เดือดร้อนนะเพราะว่าเราไม่มีหนี้ อ่าบางคนก็ออกรถออกรถใหม่ก็ออกได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่ารถที่ดีที่สุดคือรถที่ไม่ต้องผ่อน เพราะว่ารถที่ไม่ต้องผ่อนก็จะไม่มีปัญหาระบบไฟตอนสิ้นเดือน ใช่ไหมระบบไฟแนนซ์ตาม ครับ คือแค่จะเลยจะบอกว่าเมื่อเราเข้ามาในโบสถ์เนี่ยมันจะมีภูมิต้านทานมีพี่น้องที่คอยให้คำปรึกษามีกำลังใจมีทางออกที่ดีบางทีเนี่ยคนคนบางคนเคยผ่านบางเรื่องมาแล้ว พี่น้องบางคนเคยผ่านบางเรื่องมาแล้วพอเราเข้ามาในคริสตจักรเมื่อเราเองเป็นพี่น้องกันบางเรื่องบางเรื่องพูดกับคนข้างนอกไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่หวังดีกับเรา นะครับเพื่อนในที่ทำงานอาจจะไม่อยากธรรมชาติธรรมชาติของชาวโลกคือไม่อยากใครได้ดีกว่าใคร ไม่ไม่อยากให้ใครก้าวหน้า นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในคริสตจักรเนี่ยเวลาเราเห็นคนได้ดี เวลาเห็นคนก้าวหน้าเราทำไมครับดีด้วย คุณลองออกรถใหม่แล้วคุณขับไปที่ทำงานดิ ใช่ไหม อืมรถใหม่ชนะ เสียงเหมือนยินดี แล้วคุณออกรถใหม่แล้วคุณมาที่โบสถ์โอ้ขอบคุณพระเจ้า ใช่ไหมยินดีด้วยเพราะเราไม่ได้ผ่อนพี่น้องผ่อนเอง แต่เราก็ยินดีด้วยนะที่จะมีกันแดดกันฝนไม่ได้บอกว่าเป็นหนี้ไม่ดีไม่ได้บอกว่าเป็นหนี้ผิดนะครับเพราะว่าผมก็เป็นหนี้บ้านเหมือนกันผ่อนบ้านอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ปล่อยให้เขาเช่าไปให้เขาผ่อนให้นะครับคือมันต้องมีวิธีมีทางออกในการในการใช้ชีวิตถ้ามาในคริสตจักรปุ๊บเราจะมีในขณะที่มีทางตันที่เราคิดไม่ออกเนี่ยจะมีมีบางคนที่พระเจ้าบอกแล้วก็ให้คำตอบกับเราในการแก้ไขปัญหาชีวิตได้และเมื่อเราเข้ามาในคริสตจักรเนี่ยนะครับ เราจะได้รับการพัฒนาคุณลักษณะชีวิตเราจะได้รับการฝึกฝนให้รับใช้พระเจ้าเราจะได้เข้ามามีส่วนสนิทสนมซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งแล้วก็ชีวิตเราก็จะเติบโตมีทางออกนะครับและที่อีกประเด็นหนึ่งนะครับในข้อที่แปดบอกว่าถ้าเราเข้ามาในคริสตจักรท้องถิ่นเนี่ยนะครับหรือว่าโบสถ์ไหนก็ตามเนี่ยเราจะได้รับการปกป้องจากคำสอนผิด ตอนนี้คำสอนผิดกำลัง เอ่อ มีเยอะมากต้องบอกว่ามีเยอะมากนะครับมีคนถามผมว่าอาจารย์ พอ ผมมีนักศึกษาในสถาบันที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเยอะแล้วก็เขาก็ต้องมีคำตอบให้กับสมาชิกว่า จะดูยังไงโบสถ์ที่อาทิตย์ที่แล้วผมสอนใช่ไหม ดูโบสถ์ยังไงเวลาที่แบบเราไปต่างจังหวัดเวลาเราย้ายงานเราจะดูโบสถ์ยังไงที่เราคิดว่าอันเนี้ยไม่น่าพลาดไม่น่าไม่น่าบิดเบี้ยวนะครับดูอันดับแรกดูเลยครับ เออยังยังไม่รู้จักชีวิตผมมั้ง <laughs> ดู ดูก่อนว่าเขาอยู่เขาอยู่สังกัดไหนเนี่ยนะในประเทศไทยจะมีสภาศาสนกิจแล้วก็บัพติสต์นะครับ ถ้ามีสังกัดถ้าอิสระขอคิดขอคิดนิดนึงถ้ามีสังกัดแสดงว่ามีการรับรองเบื้องต้นแล้วนะครับถ้าอาจารย์ขึ้นต้นด้วยสจ ก็มีน้ำหนักขึ้นเองนิดนึงสจแปลว่าศาสนาจารย์แปลว่าเขาผ่านมาตรฐาน มาตรฐานมาแล้วนะครับ ผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยมีตำแหน่งที่มีตำแหน่งเช่น ครูศาสนาจะเริ่มต้นจากครูศาสนานะครับแล้วก็มาเป็นอาจารย์แล้วก็มาเป็นอนุศาสนาจารย์ แล้วก็เป็นศาสนาจารย์เพราะว่าแต่ละแต่ละ step ก็ต้องผ่านมาตรฐานในแต่ละ step ด้วยถ้าเจอบทนี้ปุ๊บออกมีสังกัดออกอาจารย์ก็สจนำหน้านะครับ เเขาก็เราเราก็ลองเข้าไปสัมผัสชีวิตดู เข้ามาเข้ามาสัก เดือนสองเดือนดูคำสอนแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะต้องถามใครบางคนที่แบบอันนี้แต่แต่ผมไม่แนะนำให้ไปฟังในอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าฟังในเน็ตฟังได้คนเดียวที่ตอนนี้บอกเลยคืออาจารย์สุรศักดิ์
ก็
อ่าฟังได้คนเดียว นอกนั้น เอาไม่มีหลักการใช้หลักดูหมดเลยนะครับ <laughs> คิดคิดเอาแล้วก็ <coughs> ใช้หลักตามความคิดกระจัดกระจายฟังได้คนเดียวอาจารย์สุรศักดิ์นะครับ แล้วก็ที่หน้าที่หน้า ตลกเลยนะครับตอนนี้ก็คือว่าพวกสอนเพี้ยนเนี่ยเขาบอกว่าเราสอนเพี้ยน เออพวกที่เขาสอนแปลกๆหรือบิดเบี้ยวเนี่ย นะเขาสอนผิดจากพระคัมภีร์เนี่ยเขาเขาบอกว่าพวกเราสอนเพี้ยนนะครับผมว่าเออฟังแล้วมันก็ตลกดีเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็เขาก็จะบอกว่า พวกเขาถูกข่มเหง แล้วก็พวกเราเป็นพวกข่มเหงเขาเป็นพวกธรรมจารย์พวกฟาริสีนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในโบสถ์คริสตจักรท้องถิ่นที่ผมให้หลักประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูว่าอีกอันนึงคือดูว่าอาจารย์เนี่ยเขาเรียนพระคัมภีร์มาไหม นะอาจารย์ถามได้นะครับจริงผู้นำถามได้อาจารย์จบจากที่ไหน ครับอ๋อไม่เรียนผมเรียนจากพระเยซูย้ายได้เลยครับ เขาเรียนจากพระเยซูนี่ขั้นเทพเลยนะ นะครับก็เอาหลักๆประมาณนี้เมื่อเราเข้ามาในอยู่ในคริสตจักรท้องถิ่นเราจะถูกถูก ได้รับการปกป้องจากคำสอนที่บิดเบี้ยวไปจากพระคัมภีร์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าพี่น้องดูในสื่อก็จะมีมีการออกมาพูดอย่างชัดเจนเลยว่า ไม่ไม่ใช่ความแตกแยกนะครับไม่ใช่ความแตกแยกแต่เรากำลังจะบอกว่าคำสอนเรื่องการขับผี เราเชื่อเรื่องการขับผีแต่ เราไม่เล่นกับผี เข้าใจไหมครับ พี่น้องที่นี่มาโบสถ์บางคนมาโบสถ์เนี่ยผมขับผีไปแล้วนะครับครั้งแรกจบแล้ว แล้วเราก็ไม่ถูกผีหลอก บางบางโบสถ์ขับผีทุกอาทิตย์ เขาเรียกผีหลอก ผีเล่นละครให้ดูเอามาอยากขับก็เข้าให้ อยากขับก็เข้าให้เอาขับโอ้คนนี้ก็ อาจารย์คนนี้ก็มีดีอาทิตย์หน้าเข้าอีกแล้วอยากขับก็เข้าให้นะครับแล้วเราไม่เล่นกับผีครับคือด้วยหลักการคือพอเชื่อพระเจ้าแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ ในเราแล้วครับวิญญาณชั่วเข้าไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากเราจะบอกว่าพระวิญญาณออกไปก่อน <laughs> นะซึ่งมันเป็นไปเป็นไปไม่ได้นอกจากเราเริ่มเชื่อนะครับเพราะฉะนั้น เราเชื่อเรื่องการขับผีเราเชื่อเรื่องการอัศจรรย์ ก็ก็ก็พวกเราก็อัศจรรย์เยอะแยะใช่ไหมมะเร็งหายโรคหาย การรักษาที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่ไม่เชื่อแต่สาระสำคัญของข่าวประเสริฐของการเชื่อพระเจ้ามันไม่ได้อยู่แค่นั้นนะครับมันอยู่เรื่องอะไรครับ การรักษาชีวิตการรักษาชีวิตนะครับ แล้วก็การติดตามพระเจ้าผมพูดกับพี่น้องหลายคนว่า มันสำคัญที่สุดคือการรักษาชีวิตเพราะว่าเมื่อพระเยซูเสด็จมาเนี่ยด้วยวิธีไหนด้วยรูปแบบไหนด้วยอะไรก็แล้วแต่สำคัญคือเราได้ไปไหมต่างหาก นะครับเพราะฉะนั้นสาระสำคัญของคำสอนในพระคัมภีร์แล้วก็ตอนนี้มีเรื่องคำสอนเรื่องไฟเนี่ยไฟเยอะแยะหมดเลยมีคนโทรมาว่าอาจารย์บทนี้มีไฟไหม
นี่
มีไฟครับ
โลก
เขาบอกว่าจะเอาไฟอะไร
ย้อน
บอกไฟของคนนี้อ๋อไม่มี เออแต่ว่า ในพระคัมภีร์เนี่ยพูดเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เอาไว้ว่าพระองค์เป็นลม พระองค์เป็นน้ำ พระองค์เป็น นกพิราบ แล้วก็พระองค์เป็นน้ำมัน พระองค์เป็นไฟเนี่ยพูดตอนเดียวเลยครับ ใช่ไหม
พิพากษา
ทางการบัพติศมาด้วยน้ำและด้วยไฟซึ่งในบริบทของมันคือไฟพิพากษาซึ่งแกะไม่ใช่เรื่องบาปนะครับแกะเป็นแค่คำเปรียบเทียบและคนที่ไม่ได้เรียนก็จะตีความตามใจตัวเองตามความคิดตัวเองนะครับแล้วก็เขาบอกพระเจ้าปรากฏเป็นไฟกับโมเสสพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าพระเจ้าไม่ใช่ไฟ พระเจ้ารู้ดีว่าโมเสสเนี่ยต้องใช้มุกไหนถึงจะฟัง อ่า มามาปรากฏกับพี่เอกอาจจะไม่ได้มาแบบไฟก็ได้ครับเพราะพี่เอกอาจจะตกใจอาจจะมาเป็นลูกแกะก็ได้คือคือมันไม่ได้บริบทว่าพระเจ้าเป็นไฟไงนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าในในในที่เราเห็นเนี่ยพอพอประเด็นของ น้ำองุ่นใหม่ที่จะน้ำองุ่นใหม่นิวายเนี่ยนะครับก็จะเป็นประเด็นที่ เราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ถูกต้องตอนนี้ เมื่อก่อนเขาก็ไม่กล้าพูดกันว่าไม่ถูกต้องแต่ตอนนี้ต้องพูดแล้วนะครับตอนนี้ต้องพูดแล้วว่ามันบิดเบี้ยวยังไงตามหลักการของพระคัมภีร์นะครับไม่ได้เราไม่ได้เน้นเรื่องเราเชื่อเรื่องฤทธิ์เดชครับคริสเตียนเชื่อเรื่องฤทธิ์เดชเชื่อเรื่องพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายเชื่อเรื่อง พระเยซูเกิดจากหญิงพรหมจารีเชื่อทุกอย่างเลยเราเชื่อเรื่องเราเราเจ็บป่วยเราอธิษฐานแล้วเราก็หายเราเชื่อทุกอย่างเลยครับแต่ ไม่มีพิธีวางมือ ไม่มีเราไม่มีพิธีวางมือ น้อยมากพี่น้องอยู่ที่นี่น้อยมากเลยที่ผมจะอธิษฐานแล้วก็ ก็วางมือให้น้อยมากเลยแทบจะปีนี้แทบจะไม่มีเลยพี่น้องอธิษฐานนมัสการแล้วเราอธิษฐานด้วยการยกมือขึ้นผมว่าพี่น้องสัมผัสพระเจ้าได้แล้ว
อาเมน
ใช่ไหม เออนะครับนั้น คำเมื่อเมื่อถ้าเข้ามาในคริสตจักรที่ถูกต้องเนี่ยชีวิตก็จะไม่ไม่บิดเบี้ยวความเชื่อก็ไม่บิดเบี้ยวเพราะฉะนั้นคริสตจักรท้องถิ่นนะครับช่วยให้ ชีวิตเราเนี่ยถูกต้องนะครับโอเคครับอาทิตย์หน้าเรามาต่อนะครับอันนี้ผมพูดรวมให้เลยนะอาทิตย์หน้า มาต่อตอนสุดท้ายนะครับของความสำคัญของการมาคริสตจักรท้องถิ่นวันนี้ผมจบไปที่ข้อที่เก้า โอเคครับอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนที่ เราทั้งหลายจะต้องปรับชีวิตของเราและเรารู้ว่าเราต้องเข้ามาในพระกายของพระองค์เราต้องเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้าเราต้องปลูกเราต้องฝังชีวิตของเราในคริสตจักรของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพี่น้องทุกคนที่วันนี้อย่างรักพระองค์และก็เชื่อพระเจ้าอย่างเข้มแข็งพระองค์เจ้าข้าการปกป้องที่มาจากพระเจ้าเหนือการทำงานของมารซาตานที่พยายามฉกฉวยเอาความเชื่อไปจากเราพระเจ้าวันนี้ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์หลายเติบโตในพระนิเวศของพระองค์ฝากทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับผมใจฟังครับพักสิบนาทีครับ